สวัสดีครับ วันนี้น้าทอมก็มาส่งรถให้น้องบอยนะครับ
ครับผม
ที่นี่ที่ไหนครับน้องบอย
อุดม40,000ธรรมกาครับเมืองกาญ
ธรรมกา กาญจนบุรี
กาญจนบุรีครับ
ครับน้องบอยสั่งรถคันนี้ มาใช้กับ
ใช่ เป็นสวนอินทผลัมครับก็
สวนอินทผลัมนะครับ ครับ
เลย
เดี๋ยวจะให้น้องอธิบายรายละเอียดให้น้องบอยฟังนะครับ ว่าใช้งานยังไง
ได้ครับ ครับผม
นี่น้องบอยเอาไปใช้ในสวนอินทผลัม
เอามาใช้ในสวนเลยครับก็ใช้เป็นรถอเนกประสงค์ทั่วไปขนนู่นขนนี่
ครับผม
ครับผมเริ่มต้นก็เหมือนรถมอเตอร์ไซค์เลยนะครับผม บิดสวิตช์กุญแจนะครับด้านนี้ ดูสัญลักษณ์ไฟเกียร์ว่างให้เป็นสีเขียวทุกครั้งนะครับผมก่อนสตาร์ทกดปุ่มสตาร์ทมือด้านนี้ได้เลยเหมือนรถมอเตอร์ไซค์เลย
อ่าฮะ อ่า
นะครับผม ระบบสตาร์ทก็จะมี2ที่นะครับผมด้านนี้จะเป็นสตาร์ทเท้าครับผมในกรณีฉุกเฉินเวลาแบตหมดนะครับผมหรือสตาร์ทมือไม่ติด บิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ดูสัญลักษณ์ไฟสีเขียวเหมือนกันนะครับผมแล้วก็กด ที่
ออกไปได้
สตาร์ทได้ครับ ตัวหน้าปัดนะครับผมก็จะมีสัญลักษณ์ ไฟเกียร์ว่างครับให้ลูกค้าเห็นแล้วก็ มีไฟโชว์ไฟเลี้ยวนะครับผม มีไฟเกียร์ด้านนี้ด้านบนสุดก็จะเป็น น้ำมันนะครับเกจน้ำมัน แถบซ้ายมือนี่จะเป็นความเร็วนะครับรอบนอก นะครับผมแล้วก็ด้านในตัวเป็นตัวเลขนี่จะเป็นระยะกิโล ส่วนด้านล่างนี่คือตัวปรับกิโลเราต้องการวัดระยะนะครับทาง ไปหน้าปากซอยไปถนนหรือไปที่ไหนเราสามารถวัดปรับตรงนี้ได้เลย
อ่าฮะ
ถัดมาด้านขวามือสุดด้านนี้จะเป็น ความเร็วของรอบรถ นะครับผมว่ารอบรถเราบิดอยู่ที่เท่าไหร่เหมือนรถยนต์เลย ถัดมาครับด้านนี้นะครับผม เป็นสวิตช์ด้านขวา ด้านนี้จะเป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับผม ด้านล่างสุดถัดมานะครับขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นสวิตช์เปิดไฟนะครับผมจะมี2ล็อก ล็อกแรกก็จะเป็นไฟหรี่นะครับผมจะโชว์หน้าปัดแต่ด้านหน้าจะไม่มีไฟติดนะครับ แต่ว่าไฟท้ายด้านหลังจะติดหมด ถัดด้านไปอีกล็อกหนึ่ง ก็จะเป็นไฟหน้าไฟด้านหน้าก็จะติดแล้ว สตาร์ทติดได้รอบแล้ว ดันโช้คกลับไปที่เดิมด้านหน้า ส่วนด้านหน้าจะมีด้านนี้จะมีสวิตช์ หยุดนะหยุดน้อยๆเนี่ยครับผมตรงนี้เป็นสวิตช์ R เหมือน stop ไฟหน้า นะครับผมกดเหมือนรถยนต์เลย ระบบเบรกของเราจะมีอยู่ทั้งหมด3ที่นะครับผมอันแรกก็เป็นเบรกล้อหน้าเบรกที่มือตรงนี้ด้านนี้ ถัดมานะครับก็จะเป็นเบรกเท้านะครับผมด้านนี้เลย เวลาจะใช้ก็จะใช้หลักๆอยู่2ตัวเวลาขับมานะครับผมตัวนี้นะครับสำคัญนะครับเวลาเราจะ จอดหรือเราจะขับเนี่ยตัวนี้สำคัญเวลาจอดนะครับเราต้องดึงเบรกมือตัวนี้เพื่อกันไหล นะครับ เวลาดึงแล้วก็ดึงเหมือนรถยนต์ได้เลย นะครับ เวลาเราจะขับนะครับเราก็ ปลดเบรกมือตัวนี้ก่อน เพื่อที่เวลาเราขับมันจะได้ไม่อืดหรือเครื่องไม่ค่อยวิ่ง วิธีใช้ตัวนี้ก็ ดึงขึ้นมานะครับครั้งแรกนะครับเวลาจะได้ปลดแล้วก็ดึงขึ้นมานิดนึงแล้วก็กดตุ่มลง
เหมือนรถยนต์
แล้วก็เอาลง ถ้าจะง่ายก็เราใช้เท้าช่วยเหยียบเบรกเท้าก็ได้แล้วก็ดึงขึ้น
ครับผม
หรือเอาลงนะครับ ด้านซ้ายมือ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์วนนะครับ4เกียร์นะครับผมเวลาเราจะเข้าเกียร์ นะครับผมเข้าเกียร์หนึ่งเราจะดันไปข้างหน้าครับเราจะมีสตาร์ทเครื่อง 1 2 3แล้วก็
ครับผม
4ถ้าดันไปทีมันจะกลายเป็นเกียร์ว่างใช่ครับเพราะเป็นระบบเกียร์วน
อ่าครับ
เวลาเราลดเกียร์เราจะดึงถอยหลัง นะครับ อย่างสมมติเราอยู่เกียร์4ต้องการจะลดเกียร์แล้วก็จะลงมา3 2 1แล้วก็ว่าง ด้านนี้นะครับผมจะเป็นสวิตช์ ปัดน้ำฝน
ครับ
อยู่ด้านนี้เวลาก็ด้านนี้ฝนตกเนี่ยเรากดสวิตช์ได้เลย
อืมครับผม
ที่ปัดน้ำฝนก็จะทำงาน
ได้แต่จะไม่มี
ถัดมาครับทางด้านนี้นะครับผมจะเป็น เกียร์เดินหน้าถอยหลัง
อ่าฮะ
ครับผมเวลาเราจะเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับเราจอดรถให้นิ่ง
ครับ
นะครับผมแล้วก็โยกขึ้น
ครับผม
จะมีเสียงถอยหลังให้นะครับผมแต่ตัวนี้จะต้องจอดรถให้นิ่งก่อนนะครับเวลาเราจะถอยหลังเมื่อเราถอยหลังเสร็จเราก็ต้องจอดรถให้นิ่งก่อนเช่นกันแล้วก็โยกลงไป
อ่า ครับผม
เพื่อที่จะขับเดินหน้า
อ่า
ไปสโลว์
ต่อไปครับด้านนี้จะเป็นเกียร์ slow
ครับผม
ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับเกียร์เดินหน้าถอยหลังเลยนะครับจอดรถให้นิ่งก่อนเช่นกันในกรณีรถ ขึ้นเนินหรือติดลมหรือ
ขึ้นที่สูงบรรทุกหนัก
ขึ้นที่สูงขึ้น
อืมครับ
นะครับไม่ไหวนะครับจอดรถให้นิ่งแล้วก็ดึงขึ้น
อืม
แค่นี้เองนะครับผม
ก็บอยสังเกตได้ง่ายคืออันนี้ ถ้ามันลงอย่างเงี้ยคือปกติ
ครับผม ครับ
ลงนี้นะคือปกติแต่ถ้ามันขึ้นก็คือใช้งาน
อ้าวได้ครับ
นะครับ จำง่ายๆ
ครับตัวเบาะสามารถเปิดครับด้านในจะมีกล่องยูบ็อกไว้สามารถใส่เครื่องมือหรือใส่ของ
ครับ
นะครับผมจำเป็นได้ ตัวแท่นนั่งนะครับผม จะสามารถเปิดได้ครับแต่ว่าจะมีตัวล็อกสองด้านข้างล่าง ด้านนี้นะครับ
บอยดูบ้างแล้วบ้าง
ได้ครับ
ดูบ้างแล้วใช่ไหม
ดูบ้างแล้วครับดูบ้างแล้ว
โอเค
ครับผมเปิดเพื่อเวลาเรา ตรวจเช็คนะครับระบบคาบูหรือว่ากรองหรือว่าจะคอยหัวเทียนต่างๆง่ายต่อการใช้งานนะครับผม
ครับผม ครับ
ถัดมาตัวนี้ถังน้ำมันนะครับผมถังน้ำมันของเรามันจุได้ประมาณ 7.5 ลิตร
ครับผม
ครับตัวนี้ตัวฝาถังสามารถเปิดได้เติมได้
อือฮึ
เมื่อเวลาเราเติมเสร็จเราต้องการอยากจะล็อกถังนะครับเราใช้กุญแจตัวเดียวกันเลยนะครับกับตัวที่เราเปิดเครื่อง
ครับ
สไลด์ฝาด้านบนนะครับผมแล้วก็เสียบบิด
ครับ
เพื่อล็อก
ครับผม
ฝาถังไม่ให้ใครมาเปิดของเรา
ครับ
ตัวกระบะของเรานะครับผมมีความกว้าง1 เมตรยาวเมตร
40
40 เซน
ครับ
นะครับผม สามารถเปิดได้3ทิศทางโดยจะเริ่มจากการเปิดด้านหลังก่อน ครับแล้วก็เปิดจากทางด้านข้าง เพื่อให้ง่ายกับการยกของขึ้นนะครับยกของลง
ครับ
ตัวกระบะจะไม่สูงมากครับ เวลาปิดเราก็จะเริ่มปิดจากทาง ข้างๆก่อน
เอาผู้ชายไปตาม ถ้าดีมันก็สวยอะไรก็ดี
ของเราสามารถยกดัมได้ครับผมแต่ว่าเราจะเป็นยกดัมมือนะครับผมจะมีตัวล็อกอยู่ด้านข้างล่างนะครับผม
อ๋อมันกระโดดได้กระโดดได้แต่ว่ามันยกน้ำไม่ได้
ครับ
สองด้านนะครับผม
อ๋อตัวนี้
ใช่ครับ ปลดล็อกตัวด้านล่างนี้ก่อน ใช้มือยกได้เลยครับ
ครับ อืมครับ
ไม่ต้องกลัวหงายนะครับเพราะว่าเรามี
เอาของไปติด
ตัวโชคค้ำ
อ่าฮะ
กระบะไว้ให้
ยี่ห้อ
ตัวเครื่องของเราจะเป็นเครื่องไรฟัน 125 cc นะครับผม
ถ้าเป็นนี่ที่เขาไปที่ไหนรถแบบนี้ได้
เหมือนมีชาย
วิธีการบำรุงรักษาของเราง่ายมากเลยนะครับทุกๆ 1,000 กิโลนะครับผมถ่ายน้ำมันเครื่อง
มี แต่พี่แล้วเอาไว้อยู่ไหน
ห้องตรง
ทีหนึ่งครั้ง
ครับผม
โดยเริ่มจาก ตัวนี้ก็คือใช้น้ำมันเครื่อง 4T ทั่วไปได้เลยสี่จังหวะ
ได้
ครับผมถัดมานะครับผมตัวด้านนี้ก็จะเป็นระบบ
ขี่เนี่ย
นะ
เกียร์ฝากคือเดินหน้าถอยหลัง
ไปแรกที่
ไม่ทราบมันเรียกสกายแลบ
ครับ
นะครับด้านนี้
ขี่แล้วเห็นมีเยอะเนี่ย
นะ เออเรียกสกายแลบอะ
ถัดมานะครับก็จะเป็น
ขี่กับที่น้องเราที่
อันนี้เฟืองสโลว์
เนี่ยขี่แต่เขา
ครับ
ถัดมาก็จะเป็น
จอดนั่นที่ผ่านนะ
เพลาท้ายนะครับด้านนี้
จอดได้แบบ
3อย่างนี้ครับทุกๆ 3,000
รถนั่นอย่างดีเลยเขาขโมยไปอยู่
3,000 กิโล
กิโลค่อยถ่ายน้ำมัน
ไม่ได้โดนขโมยเขาบอก
เฟืองทีหนึ่ง
ครับ
ใช้เบอร์
คือขี่ที่ไหนใช้
9095 ได้หมดเลยครับ
อ่าฮะ
การทำงานของสโลว์นะครับผม
นั่นเลยนั่นเลย
อันนี้นั่นหน่อย
ขี่
อืมครับผม
ปีมันขี่นั่นกันนะใช้กัน
ครับอันนี้ก็คือธรรมดาปกติวิ่งทางราบ
ถ้า slow นี่คือขับเคลื่อนทั้งสองล้อเลยล็อกเพลาเลยใช่ไหม
เหมือนกันใช่ครับผม
รถมัน
อืมโอเค
อันนี้บอยว่าเครื่องทำไมเป็นต้องเป็นเครื่องรีฟานใช่ไหม
ครับผม
คือบ้านเราเนี่ยเครื่องรีฟานเนี่ยมันเข้ามาในบ้านเราเนี่ยประมาณ30 กว่าปีแล้ว
อ่าฮะ
แล้วทอมขายเนี่ยมา10 กว่าปีเท่ากับอายุลูกสาว
ครับ
ที่อะไรมันหาง่าย
อันนี้บอกแกอยู่
ใช่ใช่ไหมอะไรดีฟาจะหาง่าย
แต่ว่า
ใช่เพราะ
กว่า
ที่เขาไป
ถ้าเสียอะไรก็โทรหาน้าทอมได้เลยน้าทอม
ก็จะดีกว่า
เวลานำกระบะครับผมดึงลงมาครับดึงลงมาได้เลยครับมันไม่หนัก
ครับ
ก็ เวลาเราลงเสร็จแล้วเราต้องล็อก ตัวล็อกนี้ทุกครั้งนะครับ
ครับผม
เพราะป้องกันเวลาเรากระแทกหลุมหรือ ขึ้นเนินโอกาสที่กระบะมันจะตี เพราะมันจะมีตัวโช้คดันอยู่
ได้
ตัวเราก็มีสองด้าน
ตัวล็อกก็จะมีสองด้านนะครับผมล็อกทุกครั้ง
ได้
มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหม
อ่าไม่มีครับพอดีดูมาแล้วบ้าง
<laughs> ดูอะไรบ้างนะ
ใช่
น้องบอยน่ารักมาก
ครับ
และทอมก็ต้องขอขอบคุณน้องบอยมากนะที่
ขอบคุณมากครับ
ไว้ใจสั่งรถสามล้อน้าทอมมาใช้นะน้าทอมก็มีของเล็กๆน้อยๆมาฝากมีเสื้อมาฝากสองตัวน้องบอยนะ
ได้ครับ อ๋อขอบคุณมากครับ
ใช่ครับมีเสื้อฝากสองตัวอันนี้เป็นเอกสารประจำรถนะ
ได้ครับ อ่าโอเค
เดี๋ยวน้องบอยก็ถ่ายเอกสารแต่น้องบอยคงไม่ได้เอาไปไหนอยู่ในสวนนะ
ใช่อยู่ในสวน
ก็เอาเก็บไว้ที่บ้านนะถ้ามีอะไรติดขัดก็โทรหาน้าได้เลยนะขอบคุณมากครับน้องบอย
ได้ ได้ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับ เดี๋ยวรอพบกับน้าทอมคลิปหน้าว่าน้าทอมจะไปส่งรถที่จังหวัดไหนติดตามนะครับ